สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คุณสุขคนครับมื้อนี้ครับได้เสือมาว่าสิเฮ็ดเสือเกือกขี้ตมพี่น้องเอ้ย
มันมี
เกือกตมเลยลาดเลยแม่นกเอ้ย
มันหิวเขาอยู่บ่
บ่เว้าหาเว้าสิบเลย
บ่ สูตรสดครับสูตรสด
เมนูจวดๆพี่น้อง
เสือนี่พี่น้องเสือ ตับครับ สดแฮง สดๆมื้อนี้ สดๆหรือสดๆใส่เลยนี่พี่น้องเอ้ย
แล้วเบ้อบ่กินนำบ่
เพราะว่า เฮาปรุงแจ่วขมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
กินบ่ได้
พ่อดำคือกินแซ่บกินนัวแท้ เบ้อกินบ่ได้บ่
<laughs>
เบ้อกินผักติกะซะ
ให้ระเบิด
เอาเร็วๆ พ่อดำมีข้าวฮ้อนๆนำเบ้อ
โอ้ย ข้าวฮ้อนโอ้ยเผื่อตอนเกือกต้มพี่น้อง <laughs> ทำซอยจั่ว
ลมหนาวเด้เบ้อ
กินน้ำอยู่
อยากกินน้ำอยู่
อยากกินอ่ะ
เขาบ่ให้เด็กน้อยกินมื้อนี้หั้นนะพี่น้อง
เขาเบิร์อยากกินตับ
แซ่บแต่นัวแฮง เบ้อสิกินตับบ่
กินเสือ
สูตรสดพี่น้อง
เนื้องามๆ โอ้ยเบ้อมาโฆษณาขายเนื้อเฮาเร็ว ตอนใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆพี่น้อง
แม่น คันมันสดมันสิหอม เสือหนาวพี่น้อง
เอาระเบิดจะไปใส่แล้วค่ะนะ
เมนูอาหารสิงโตครับมื้อนี้ พันเลยพี่น้อง งามมัน
ผักสะเดางามๆ
หิวข้าวอยู่
<laughs> เบอร์หิวข้าว
มันก็หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อดำไปปิ้งให้
ใส่ตอนตับหวานพี่น้องเอาไปคั่ว
อันแบบกินดิบ
กินดิบบ่ได้เด็กน้อยนะ ของพ่อดำสดแล้วนะ หวานจุ้ยๆบ่พ่อดำ
ขมลำแม่นก
พี่เบิร์มากินซี้นพี่เร็วๆ เบิร์มากินซี้นอยู่ทางพี่เร็วๆ ออกมาแล้ว ตอนใหญ่ๆ พี่น้องมื้อนี้ เนื้อแน่นๆ เลยน่ะ จะเอาไปเฮ็ด
ใหม่ๆ สดๆ เลย
ใหม่ๆ สดๆ เลยนะพี่น้อง นี่นะ
เป็นเนื้อขาหลังครับมื้อนี้
ก้อนๆ ก้อน เป็นก้อนนี่นะ ตาออนซอนเลยมื้อนี้
ซอยบ่ขาดบ่แม่นก
พ่อดำซอยบ่ขาด
เฮ็ดกินง่ายๆ ครับ เอาสดๆ แซ่บๆ สดๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ เบิ่ง ผ้าขี้ริ้ว ใส่กับซี้นพี่น้อง เพิ่นว่างัวน้อยเกือกตม อันนี้ได้เสือเกือกตมพี่น้อง
แซ่บบ่พ่อดำ คือบ่ปากบ่ติงเลยเดี๋ยวนี้
เมนูยำ
อื่นเลย
กรุบๆ ครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังอกแรงใจพี่น้อง เอาเป็นแบบว่ามันก้อยกับบ่แม่นเนาะ ห้ำก้อยมันนำมันสิบ่หลายนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้แจ่ว เอามาหวดแจ่วขมครับ มีพริกข้าวคั่ว หัวหอม เฮ็ดคือลาบคือก้อยเฮาครับ มื้อนี้ เอาไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ